อืม กินน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย ลืมไปต้องเอาผักไปให้กระต่าย ลุกขึ้น เฮ้ยทำไมประตูเปิดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่หายใช่ไหม หายไปหมดเลยอ่ะ ต้องจัดการเอาจริงล่ะ เฮ้ ฮึบ เยอะ ไปพร้อมจับกระต่ายกันค่ะทุกคน ไปจนภัยในโลกแห่งกระต่ายกัน อืมแต่ว่า อันนี้เราไม่ได้จะไปตกกระต่ายนี่ ไปหากันก่อนที่ที่กระต่ายคนอยู่มากที่สุดน่ามันที่ตรงนี้นะ อืมไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย ก็มาพังตรงนี้นี่ ทำไมไม่เห็นจะมีเลย อืม อืมแต่ว่า นี่ผู้ช่วยนี่ผงที่เธอเอาผงโอวัลตินมาใส่แล้วเนี่ย
ว่าไงคะ กาแฟค่ะ บำรุงต้นไม้
อ๋อโอเค
และมีกลิ่นหอมค่ะ
อืม
จะไปตามตรงไหนกันดี
ฉันว่าน่าจะไปตรงที่ที่พวกมันเกิดนะ
คาร์บอย
น่าจะเจอสักตัวหนึ่งหรือสองตัวแหละ
แต่ที่รู้ๆเจอแม่มัน ลองย่องย่องไป
เฮ้ย จริงๆนะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
ฮ่าฮ่าจับ
เย้
ไป
เจอแล้ว
จะเดินทำไม โอ้
อืม
ผู้ช่วย
มาค่ะ <laughs> เข้ากรงแล้วค่ะหนึ่งตัว ต่อไป
หวังว่ามันจะไม่ออกมาอีกนะ
เอ๊ะ แต่แล้วรู้สึกเห็นอะไรนั่งนอนคู่กันอยู่ตรงนั้นน่ะ พ่อกับลูกเลย จะจับเข้ากรงเหรอคะ
แป๊บหนึ่งนะฉันแอบไปดูก่อน
คุณคาวบอย อันนั้นเข้าไปในกรงแล้ว
ฉันอยากจะไปลูบตัวมัน
โอ้เธอ สบายจริงๆ จมูกเราก็สีแดง พอเราไปกินแตงโมมา อร่อยอร่อย ทุกคนคะ กินแตงโม ก็ได้ค่ะ อ้าวเธอ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันจะ มานี่เลยอ่ะ
ปุกปุย ปุกปุย
อืมสำเร็จจริงๆเลย
จับได้แล้ว จับน้องได้แล้วนะคะ
หนึ่งตัว เฮ้ย
ค่ะ
นี่งั้นเธอนั่งรออยู่นี่นะเชื่อฟังนะจุ๊บก่อน
คงจะเชื่อหรอก เอาไว้ข้างบนสิลองไปไว้ตรงนั้นสิ
อืม
ตรงโต๊ะม้าหินนะเขาจะกล้ากระโดดไหมอ่ะ
ไม่เอาดีกว่า ผู้ช่วยไม่เป็นไร
โอเค เข้ากรงไปแล้วค่ะ นู่นเลยคะคุณ คุณคาวบอย คุณเห็นไหมนั่นน่ะ เขาแอบอยู่ตรงนั้นกันสองคน
เราต้องทำแผนการให้เขาออกมาให้ได้
ทำยังไงดีคะ
โอ้ นี่
อู้
นี่ผู้ช่วยงั้นฉันขอยืมลูกบอลลูกคุณก่อนนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ฉันจะทำให้เขาออกมาจากข้างหลังเสร็จแล้วฉันจะวิ่งไล่ต้อนเขา
ได
ฉันไม่ทารุณเขานะ
้ อือฮึ ปะ
เฮ้ยได้ยินเสียงน่ากลัว
<laughs> ก็ยังนิ่ง ก็ยังนิ่ง
ผู้ช่วย
ก็ยังนิ่ง มาแล้วค่ะ ตัวออกมาแล้วค่ะ
ออกมาเดี๋ยวนี้
เข้าไปแล้วค่ะ เย้ สำเร็จ อ้าว พ่อเข้าไปด้วยเลยค่ะ
แต่ยังไม่สำเร็จดี
พ่อเข้าไปแล้วค่ะ
ทุกคนงั้นเราขอมานั่งพักกันนะคะ
ล้อมคอก อ้าวเหนื่อยแล้วค่ะ
สต็อปนะแม่
ได้ค่ะ เป็นไง หายเหนื่อยหรือยังคะ
ยังขอขอนอนสักพักหนึ่ง
จริงอ่ะ อือหือ
สต็อป
ได้ค่ะ
หวังว่าลูกกระต่ายจะอยู่นะ โอ๊ยลุกไม่ขึ้นฮะ ผู้ช่วยไปโดนอะไรมา
อืมกินแตงโมไงคะ กินแตงโมก็เลยสีแดง
โอ้ลืม เอาผักไปให้น้องดีกว่า
หลักฐาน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 
เอาผักไปให้น้องดีกว่า อืม อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อยู่ค่ะ เสียใจด้วย เรียกน้องโดยการอะไรคะ
เฮ้ย
เรียกน้องมาก่อนค่ะ เอาผักไปล่อมา เอาผักไปสิคะ
เรา
เอาผักไป
ย่องเบาค่ะ
นักย่องเบาอยู่ทางนู้น
เฮ้ย นั่นไงเจอแล้วเห็นจะเจอตาเฮ้ย เฮ้ยผู้ช่วย
เอาเลยค่ะ ทำสบาย
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ผู้ช่วยคุณวิ่งไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตามน้องไม่ไหวแล้วค่ะ โน่น และกระดิ่งน้องก็หายด้วยค่ะ เดี๋ยวทำให้ใหม่แล้วกัน
โอ้
ไวมากค่ะ ทุกคน
ย่องเบา
ย่องเบา ย่องเบา ไปที่เดิมอีกแล้วค่ะ
เฮ้ยเจออีกตัวนึง
มุมโปรด มุมโปรด เล่นอะไรกันเนี่ย กันกัน งงแล้วนะ
หืม
อืม
เร็วเร็ว
ใช่ไหมคะ งงจังเลยพี่กันกันเล่นอะไรเนี่ย
มานี่นะ
อืม
โอ้ย
มาแล้วค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เข้าไปที่เดิมแล้วค่ะ <sighs> พี่เป็นการเริ่มเหนื่อยไม่ไหว
หายไปไหนแล้วเนี่ย
อืม
งั้น
งั้น
งั้นขอขอยืมฟุตแบบว่า ของของลูกคุณนะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะตามสบาย
ลูกสีแดง เขาจะออกมาแน่นอน
อืม
เฮ้ย สปอนแก
อู้
ไม่ไม่ออกไม่ออก
<laughs> เออ น้องงงน้องงง
เฮ้ย
น้องงงน้องอยากนอน น้องอยากนอน
ฮึบเชื่อ
ออกมาแล้วค่ะออกมาทางนี้แล้วค่ะ
ฮ่า
เอ๋ นู่นไงแต่ไม่ยอมเข้ากรง คุณคาร์บอยคะ
เราว่าเลได้แล้วนะนี่แหละทั่ว
ตุม
โอ้ย
แต่แล้วก็ยังนิ่งอยู่ ก็คงต้องให้อยู่ข้างนอกก่อนแหละ อืม
เฮ้ย
เล่นฟุตบอลด้วย
อืมแป๊บหนึ่งเรายังจับไม่ได้
เอ้ยเล่นฟุตบอลอ้าวฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกฝึกอ่าเล่นลูกเออเล่นเลย
สงสัย เห็นว่าฟุตบอลมันทำร้ายไหม
ใช่เขาฝึกเล่นบอลอยู่
เราต้องเข้าไปจับให้ได้นะทีนี้
จัดการเลยลูกจัดการเลย จัดการเลยลูก
เราโอ้
ไปทางโน้นแล้ว อืม
เฮ้ย
อืม ไปหมดเลย อืมโกโก้โกโก้งง โกโก้ลูกแม่ โกโก้งงค่ะโกโก้อืมอืมโก
ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆเลย
โก้ โกโก้ ครับ
ดีใจสุดๆเลย
อะไรอะ
ดีใจสุดๆได้แล้ว
มั่วแล้ว มั่วแล้วค่ะมั่วแล้วค่ะ
เฮ้ยหายไปไหนอะเมื่อกี้นี่ยังเห็นเป็นตัวอยู่เลย
อุ้ย ฮะ
ไปสืบร่องรอยกันค่ะทุกคน เห็นลอยๆอยู่ตรงนี้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ทุกคนดูสิเหนื่อยค่ะบอย
คาบอยเหงื่อแตกแล้วคาบอย
อืม ได้ยินเสียงกระดิ่งกลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้ง กลิ้งกว่านี้มันต้อง ได้ยินเสียงทายา หรือจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้ จะเละ
ดงมะลินี่แหละ
เฮ้ย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
เฮ้ย
เข้ากรงเรียบร้อย
จับได้แล้ว
อืม
หลุดมือเฉย ค่ะบอยเดี๋ยว
คาร์บอยคะ เอาผักให้กระต่ายเถอะค่ะ คุณไล่จับเขาไม่ไหวหรอกคุณให้อาหารเขาสิคะ ดูค่ะ ล้างแล้วเรียบร้อยอืม อืมอืมอืมผักสดใหม่มาแล้วอู้อู้ให้ป้อนเขาใกล้ๆก็ได้ค่ะคาร์บอย เขาชอบไหมอ่ะ อืม
อีกตัวหนึง
คะน้าชอบนะคะเขาชอบคะน้าอยู่ค่ะ
มันชอบชอบอยู่แถวๆนี้เราให้สถานะค่ะ เฮ้ย แต่ละภารกิจของคาวบอยยังไม่เสร็จสิ้น
โอเค
ในตอนเนี้ยนี่ผู้ช่วยเราควรจะปล่อยเขาออกมาเดินเล่นดีไหมอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะ เราปล่อยเขาแล้ว งั้นเราปล่อยเขาให้อยู่ธรรมชาติดีกว่า เพราะเขาเริ่มโตแล้วนะคะ
อืม โอเค
อืม บอกเขา
มีคลิปคาวบอยคลิปหน้าอีกนะคะ แต่ว่าคาวบอยเหนื่อยแล้วแล้วคาวบอยก็คงไม่มาไล่จับกระต่ายหรอกค่ะ คาวบอยจะมาทำช่วงเชฟกระทะเหล็ก แต่ว่าต่อจาก อี พี นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ผงวุ้น